เป็ดนะครับ
ครับ
นกเป็ดแดงเนี่ยจะหากินกลางคืน
ครับ
เพราะฉะนั้นกลางวันเนี่ยนกเป็ดแดงจะนอน
อืม
แต่ว่าวิธีการนอนก็คือนอนลอยลอยตัวนอนอยู่ในน้ำนิ่งๆถ้าเราเอากล้องส่องไปที่ในกลุ่มนกเป็ดแดง
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีอะไรขยับแสดงว่าทั้งกลุ่มเป็นนกเป็นนกเป็ดแดงทั้งหมด
อือฮึ
แต่ถ้ามีบางตัวมีการขยับมีการหากินลอยน้ำหากินอันนั้นแสดงว่าเป็นนกเป็ดชนิดอื่นที่แฝงเข้ามาในฝูงนกเป็ดแดง ซึ่งน่าสนใจมาก
อ๋อ ครับ
เช่นนกเป็ดหางแหลมนกเป็ดอะไรที่ว่าหายากมันจะเข้ามาแทรกอยู่ในกลุ่มนกเป็ดแดง
ครับ
มันจะหากินกลางวัน
เขาเรียกว่านก
เพราะฉะนั้นมันจะมีการขยับ
อืม
อ่าทีนี้ตรงนั้นเราเป็นสิ่งที่น่าสังเกตว่าเราจะต้องมันดึงความสนใจเราว่าตรงนั้นน่าสนใจ
นั้นยังโทนเนี่ยยางเปียมันไม่
อืม ครับ อันนี้อาจารย์สุชาตินะครับเนาะ ให้ข้อคิดเรานะ ในเรื่องของการสังเกตนกครับ ถ้าเป็นเป็ดแดงปกติ เมื่อกี้อาจารย์บอกว่ามันจะหากินกลางคืน ส่วนกลางวันก็จะนอนเป็นฝูงใช่ไหม
ครับใช่
อ่าแล้วก็ถ้าเกิด
นอนบนน้ำด้วย
ในอะไรนะฮะ
นอนอยู่บนน้ำ
นอนอยู่บนน้ำนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดในฝูงตอนกลางวันมีการขยับ อาจารย์บอกว่าตรงจุดนั้นน่าสนใจอาจจะเป็น
ว่าไอ้
เป็ดชนิดอื่นๆที่เข้าแทรกเข้ามาอยู่ในฝูงด้วยนะฮะ
มี
นี่
มี
มีเป็นฝูงนะตะเกีย
ฝูงเล็กๆฝูงสองตัวสามตัวสี่ตัวไม่ไม่เยอะ
แล้วจากเมื่อกี้อาจารย์สังเกตเห็นว่านอกจากมีตีนเทียนแล้วมีอะไรอีกบ้างครับ
มีมีมีนกชายเลนน้ำจืดนกอ่านกไอ้ sandpiper ก็คือนกนกดาวดิน
นกดาวดิน
แล้วก็นกหัวโตโตเล็กขาเหลืองอ่ามันจะ
อืม
แทรกแทรกอยู่หากินอยู่ใกล้ๆกัน
ครับ มียางโทนน้อยหรือว่ายางโทนใหญ่ไหมครับ
มียางโทนน้อยแล้วก็นกยางเปีย
มียางเปียด้วยใช่ไหมอ๋อ
อ่ามียางเปียด้วยยังยังมีเปียอยู่
ครับ
แสดงว่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งอพยพมาก็อาจจะเพิ่งหมดฤดูผสมพันธุ์
อืม ครับ
ถ้าพอเลยฤดูผสมพันธุ์เปียมันก็จะหลุด
อืม
แล้วเปียมันจะงอกมาใหม่ก็คือในช่วงเริ่มเข้าฤดูผสมพันธุ์ใหม่
อ๋อครับ
กับตัวผู้
นี่ มันน่าสนใจตรงนี้นะครับคือบางทีคำว่านกยางเปียมันไม่ได้หมายความว่าเปียมันจะติดตัวมันตลอดใช่ไหม
ครับครับ ครับครับ
มันจะเป็น
ถึงฤดูผสมพันธุ์เป็นการแต่งตัวของเจ้าบ่าว
ฤดูผสมพันธุ์ด้วย ครับ นี่ฮะ ก็ผมได้ศึกษามาแบบคร่าวๆ แล้วก็พอมาเจอพวกอาจารย์ได้ความรู้เพิ่ม แค่นี้ก็รู้สึกว่ามันมันมีอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจในเรื่องของการดูนกอยู่นะ และอีกอย่างหนึ่งหนองเลงทรายของเราตอนนี้นะครับ ก็หลังจากที่จะมีการพัฒนาเสร็จ ผมคิดว่าถ้ามีการฟื้นฟูพื้นที่สีเขียวแล้วก็ป่าไคล้ให้มากขึ้นกว่านี้ บริเวณนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่ดูนกที่ใหญ่ที่สุดต้นในระดับต้นๆของภาคเหนือเลยก็ว่าได้นะครับ และนี่ครับก็พิสูจน์ให้เห็นว่าบริเวณนี้ครับมันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารจริงๆครับ ในป่าไคล้ป่ากกมันมีอาหารของพวกนกพวกนี้อยู่ มันจึงทำให้นกพวกนี้อพยพมาทุกๆปีครับ ก็อยากจะฝากให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจทุกๆท่านนะฮะ ช่วยกันอนุรักษ์นะฮะ ดูแลพวกนกพวกนี้ให้อยู่คู่กับหนองเล็งทรายไปนานๆครับและเดี๋ยวอีกหน่อยผมเชื่อว่านักท่องเที่ยว ที่อยู่จากต่างจังหวัด ถ้าทราบว่าที่นี่มีนกให้ดูหลากหลายชนิดผมคิดว่า นักท่องเที่ยวเหล่านั้นต้องมาเที่ยวที่นี่อย่างแน่นอนก็ อย่าลืมนะครับ แม่ใจของเรามีของดีช่วยกันดูแลรักษาครับผมหนองเล็งทราย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราจะ เข้าไปดูในสระหลวงกันครับ